โมเสสเอาสัตว์ขึ้นเรือตอนวันสิ้นโลกไปกี่ชนิด ละกี่ตัว ชิ้นละกี่ตัว
มันไม่ได้ชื่อโมเสส มันชื่ออาโนอะไรแหละใช่ไหม
โนอา
โนอา โนอาครับ
อ่าเราอ่านกี่ตัวครับ
เฮ้ยโนอามันเรือไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้เอาขึ้นสักตัว
ถ้าเข้านอนตอนสองทุ่มแล้วตั้งนาฬิกาให้ปลุกตอนเก้าโมงเช้าถามว่าจะได้นอนกี่ชั่วโมง
หกเก้าสิบห้า
สิบสี่ครับ สิบสี่ สิบสี่ครับ สิบสาม
สองสองทุ่มถึงกี่โมงอะ
เก้า
เก้าโมงเก้าโมงเช้า
ก็สิบสาม
สองทุ่มอยู่ตรงไหนเพื่อน
เก้าโมงเช้าเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสาม
เป็นไง
สามชั่วโมง
โดดเดียว
ไม่รู้
ชาวนามีลูกแกะสิบเจ็ดตัว ทุกตัวยกเว้นเก้าตัวตายหมดถามว่ายังมีแกะที่มีชีวิตอีกกี่ตัวครับ
แปดครับแปดตัวครับ
เก้าตัวครับ
เก้าครับ
ยกเว้นเก้าตัวตาย
อืมยกเว้นเก้าตัว
ยกเว้นเก้าตัว
เพื่อนมึงจะตอบอะไรล่ะเก้า
โกงลบกันโกงลบกันไง
ชายคนหนึ่ง สร้างบ้านด้วยไม้ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสี่ด้าน และหันหน้าไปทางทิศใต้ ถ้ามีหมีผ่านมา ถามว่าหมีตัวนั้นจะมีสีอะไรครับ
สี สีน้ำตาล
สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีดำครับ
สีอะไรนะครับ
สีดำ
เดี๋ยวแรกเลยเดี๋ยว
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายแน่ใจอ่ะผู้ชาย
แน่ใจครับ
เออ แม่งเล่นกันอีกแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามก่อนตอนแรกไอายกล้องตอนนี้ไออะไรวะไอตัวเอง
กูเมื่อ
โอเคครับ